สวัสดีครับ วันนี้ Kaasuay ก็มาเที่ยวชมนะครับผม ไร่นาสวนผสมนะครับผม ตำบลพังงู อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีนะครับผม เพิ่นก็สิมีปลูกต้นกล้วย ต้นบักม่วง ต้นบักฮวงนะครับพี่น้อง แล้วก็มีแปลงนานะครับผม แล้วก็มีสระน้ำ เห็นบ่ครับ สระน้ำเลี้ยงปลาเพิ่นขุดไว้นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นถนนไป แล้วก็ข้างๆก็สิปลูกต้นกล้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็สิมีต้นกล้วยคือกัน แล้วก็เป็นแปลงนานะครับผม ฝั่งนี้เป็นแปลงนานะครับ อันนี้ผักกระถินนะครับผม บ้านอีกชื่อหนึ่งเพิ่นสิเรียกผักเกษตรนะครับผม ตะไคร้เพิ่นก็ปลูกไว้นะครับ เห็นบ่ งามงาม ฝั่งนี้ก็สิเป็นทุ่งนา หญ้าก็หลายแน่อยู่พี่น้อง แต่ว่าข้าวเพิ่นก็กอใหญ่อยู่นะครับผม น้ำมีอยู่ตลอดนะครับผม เห็นบ่ครับ อันนี้ทุ่งนาเพิ่นเด้ครับนี่ เป็นไร่นาสวนผสม สิประมาณจักไร่หนึ่งบ่ อันแต่ที่เฮ็ดแปลงนานี่นะครับผม ส่วนทางอื่นเพิ่นก็สิเป็นปลูกอ้อยนำแหน่แซมไปในคูนา เห็นบ่ มีน้ำแช่ กอข้าวเพิ่นก็กอใหญ่อยู่พี่น้อง แล้วก็มีน้ำแช่ด้วยนะครับผม มีน้ำแช่นำนะครับ เป็นวิถีของชาวบ้านนะครับผม ที่ตำบลพังงู อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีนะครับ ที่มีการเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานเนาะ แบบไร่นาสวนผสม มีบ่อเลี้ยงปลา เห็นบ่นั่น บ่อเลี้ยงปลา แล้วก็ปลูกผักสวนครัว ปลูกกล้วยนะครับผม นี่บ่อเลี้ยงปลา มีฮอดบัวพร้อมพี่น้อง ปลูกกล้วยแล้วก็ เห็นบ่ เป็นนาข้าวพี่น้อง เขาเรียกว่าไร่นาสวนผสมเนาะ อีกอย่างหนึ่งที่เขาเอิ้นกันนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็สิเป็นบ่อเลี้ยงปลานั่นนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับผม การเลี้ยงปลาไว้ถ้าเวลาที่จะหาปลาขึ้นมากินก็สิต้องเป็นการสูบน้ำออกบ่ แต่บางทีอาจจะไม่สูบออก อาจจะเป็นประมาณว่าใส่เบ็ด ใส่ด่างจั่งซี้เนาะครับเนาะ หรือบ่ก็อาจสิเป็นการใส่ยอ มีกุ้งนำพร้อมนะ เพิ่นเว้าให้ฟังนะครับผม เจ้าของอันสถานที่เพิ่นนะครับ มีกุ้งด้วย มีหอย มีปู มีซุอย่างซุแนวพี่น้อง ที่เป็นอาหารที่ว่าคนอีสานบ้านเฮานะครับผมกิน เนี่ย บรรยากาศโดยรวมพี่น้อง งามอีหลี เห็นบ่ ไร่นาสวนผสม เป็นการเฮ็ดการเกษตรที่ลงตัวผสมผสานกันไปในหลาย ๆ อย่างนะครับผม บ่ว่าสิเป็น การอยู่อาศัย แล้วก็เป็นนา เป็นทุ่งนา คือแบบมีบ้านเฮือนนำพร้อม เกือบคือเฮามาอยู่นาพี่น้อง เฮามาทำกระต๊อบน้อยอยู่นา แล้วก็มาปลูกผักปลูกหญ้า แล้วก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาจั่งซี้แหม มันก็เป็นวิถีชีวิตที่มีความสุขหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ เป็นอิหยังที่แบบว่าอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับอากาศที่บริสุทธิ์ อยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ มีความสุขหลายๆ นะครับผมที่มีชีวิตแบบนี้ ซึ่ง Kaasuay ได้มาทำคลิปนี้เพราะว่า Kaasuay มีแรงบันดาลใจแบบอยากสิถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมทางช่องทางของ Kaasuay Awakaas Official ได้รู้ได้เห็นได้ชมคลิปที่ Kaasuay ได้ทำในแต่ละที่ในแต่ละคลิปนั้นนะครับผมว่าอะไรยังไง แล้วก็ประมาณไหนนะครับผม อันนี้ก็เป็นคลิปหนึ่งที่สุดยอดคือกัน Kaasuay มักธรรมชาติแบบนี้นะครับผม ทุ่งไร่ทุ่งนา ไร่นาสวนผสมนะครับเนาะ เอาเดี๋ยวยังไงเราเจอกันคลิปหน้าด้วยครับผม เดี๋ยวอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe ให้กับช่อง Kaasuay Awakaas Official ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบเจอกันคลิปหน้านะครับผม